ราศีกันย์ มีเรื่องดีเข้าแทรกครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับนะ ก็จะมาทำการทดลองนะครับ โหราศาสตร์กับวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็ผมจะเก็บสถิตินะ ผมจะวิจัยเรื่องนี้นะครับ ว่าโหราศาสตร์กับวิศวกรรมศาสตร์มันสัมพันธ์กันอย่างไรนะฮะนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ชาวราศีกันย์ครับ สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เพื่อนๆชาวราศีกันย์นะครับ เดือนนี้ จะมีข่าวดีเรื่องงานครับนะ ใครที่รอผลของงานนะฮะ รอของความผลของความสำเร็จของงานอยู่ก็จะ ได้รับความสำเร็จนั้นนะครับนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องงานนะครับ ก็จะมีทางออกทางแก้นะครับนะ ทุกอย่างก็จะสำเร็จนะครับนะ นะ ขอให้เราเนี่ย พยายามที่จะ อยู่ใน concentrate อยู่ในเรื่องของงานเอาไว้นะฮะนะมันก็จะมีทางดีทางรอดทางออกขึ้นมาเองนะครับนะ แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยนะครับในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับต้องเอ่อระวังเรื่องเงินนิดนึงนะฮะต้องใช้อาจจะมีเหตุที่จะต้องใช้เงินแบบ ฉับพลันทันด่วนนะครับนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะโดนโกงโดนหลอกนะครับเจอมิจฉาชีพนะฮะ หรือว่าซื้อของแล้วได้ของไม่ตรงปกนะฮะนะฮะไม่ตรงสเปคนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ข้าวของเครื่องใช้นะครับเสียหายได้นะครับนะฮะ นะฮะ อ๋อแล้วเดือนนี้นะฮะอ่าก็มีเกณฑ์ที่มีคนคอยช่วยเหลือ support นะครับนะทำให้อุปสรรคแต่ละอย่างนี้มันจบลงได้อย่างรวดเร็วนะฮะนะฮะมีเกณฑ์ที่จะได้ทำเรื่องที่อยากอยากจะทำนะฮะเดินทางไปในที่ที่อยากจะไปนะฮะนะครับแล้วก็มีโอกาสแบบไม่คาดคิดนะฮะอาจจะมาจากเรื่องงานด้วยนะครับนะ มีโชคที่ไม่คาดคิดจากเรื่องงานด้วยนะครับนะ หรือจะมีโอกาสจากผู้ใหญ่นะฮะมีความเมตตานะครับนะให้งานใหญ่นะครับ ให้เรามอบหมายงานนะครับ ที่ มีปริมาณงานที่มันมีตัวเลขของตัวมูลค่างานที่ค่อนข้างจะสูงเข้ามาด้วยนะครับนะ หรือปัญหางานใหญ่ๆนะครับ ก็จะคลี่คลายลงได้ภายในเดือนสิงหาคมนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังนะครับก็ระวังเรื่องสุขภาพนะครับนะของตัวเองและคนใกล้ชิดนะครับนะฮะช่วงนี้นะครับการเจรจาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับนะการพูดคุยเจรจาค้าขายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ การทำสัญญาการทำ พันธกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงนะครับนะครับสรุปก็คืออุปสรรคค่อนข้างก็จะมีอยู่นะครับแต่ก็จะมีทางออกแล้วก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาแทรกตามที่เล่าให้ฟังนะครับนะฮะ ก็นะครับท่านสามารถที่จะ เสริมดวงเสริมบารมีได้ด้วยการ ทำบุญทำทานนะครับถือศีลนะฮะแล้วก็ สมาธิภาวนานะครับนะ ก็จะทำให้เราอยู่ในคลื่นพลังงานที่สะอาดพลังงานบวกนะฮะ นะครับ การเหมือนที่ผมบอกนะฮะการทำบุญทำทานเนี่ยนะฮะ ก็จะทำให้เราเนี่ย เอาจิตใจให้มัน เกิดสภาวะความโล่งนะครับนะฮะเกิดสภาวะความโล่งนะฮะ ไม่ไป เขาเรียกว่ามีจิตใจที่ขุ่นมัวจนเกินไปนะฮะจนเกินไปจนเป็นทุกข์กับตัวเองนะฮะ นะฮะให้มันอยู่กับสภาวะการโล่งบ้างนะฮะการให้เนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเบานะครับ แล้วก็การ ถือศีลมันก็คือทำให้เราอยู่ในกรอบนะครับอยู่ในกรอบของความเจริญนะฮะนะเพราะว่า ถ้าเราไม่มีศีลเนี่ยนะฮะศีลไม่ครบห้าข้อเนี่ยปุถุชนทั่วๆไปของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเป๋ไปทางเป๋ไปทางที่จะ เสียหายอ่ะนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในศีลในธรรมในห้าข้อเนี่ยนะฮะก็จะทำให้เรา ไปในฝั่งที่จะเจริญรุ่งเรืองจะสุขจะมีความสุขความเจริญใช่ไหมฮะแล้วก็การสมาธิภาวนาเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีปัญญานะครับมีปัญญาในการใช้ชีวิตมีปัญญาในการแก้ไขปัญหามีปัญญาในการหาอาชีพในการทำสัมมาอาชีพนะครับในการทำงานทำเงินนะฮะเนี่ยนะครับมันก็จะครบทุกอย่างเลยนะครับนะนะฮะ หรือใครที่ อยากจะ advance ไปกว่านั้นนะครับก็ถือศีลแปดได้ยิ่งดีนะบางบางบางครั้งบางช่วงนะครับนะฮะสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบ ชอบชอบคนที่ถือศีลแปดนะบางทีอาจจะโชคดีท่านมาให้โชคไม่ให้ลาภเราก็ได้นะครับนะอันนี้ก็ลองดูนะครับอันนี้พระ บรรดา พระ ที่เราเคารพนับถือบางองค์ท่านก็ได้เทศให้ฟังไว้ลักษณะนี้เหมือนกันนะว่า คนที่ถือศีลแปดเนี่ยเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะจะชอบนะฮะแล้วก็จะมาให้โชค <laughs> นะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะก็คือเอาคำพระท่านกล่าวไว้นะครับอันนี้น่าจะเป็น ท่านหลวงพ่อที่วัดสวนกล้วยนะซึ่งท่านมรณภาพไปแล้วอันนี้ผมก็ฟังคลิปจากท่านมานะครับนะอ่าอันนี้ก็ลองไปปฏิบัติดูนะถ้าได้ผลอย่างไรก็มาแชร์กันด้วยนะมามาคอมเมนต์กันด้วยนะครับนะนะครับ นะฮะ มันเป็นสิ่งที่ดีครับนะทำดีมันมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแหละนะครับต่อให้เราไม่ได้ถูกเลขถูกรางวัลอะไรก็ตามแต่ว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยได้รับพลังงานที่สะอาดนะครับนะก็ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะก็คลิปนี้ราศี กันย์ก็ขอจบแค่เท่านี้ก่อนเดี๋ยว วันพรุ่งนี้มาเล่าราศีถัดไปให้ฟังนะครับนะอย่าลืม ส่งความเห็นมาให้ผมด้วยนะฮะแม่นไม่แม่นอย่างไรผมกำลังวิจัยเรื่องเรื่องนี้อยู่นะครับผมได้เก็บสถิติไว้นะครับนะ นะครับวันนี้ก็ต้องขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับนะอย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะครับนะก็ต้องขอกราบสวัสดีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ